ผู้ที่สูญหายก็คือรู้จัก บ่อน้ำบ่อนี้อยู่นะครับ
เออรู้จัก
เคยเคยมาตลอดนะครับ
เคยมาตลอดแถวนี้เนี่ยเขาเคยมา
หากคือว่า สงสัยอยู่
ครับ
มันมันตายแล้วล่ะคำมันเอาไปชิงแม่มัน
ถ้าบ่ตายก็บ่ได้สิงแล้วเนาะ
แม่น
ไปไปสิงแม่ไปว่าจังไหนครับ
แม่มันว่าหนาว มัน
อยู่น้ำบ่อเดี๋ยวว่าเราหิวข้าวหิวน้ำ
หิวข้าวหิวอยู่น้ำบ่อน้ำคำกันนี้ละ
เออน้ำคำน้ำบ่อก็อยู่นี่ละ
มันก็บริเวณที่นุ่มนี่แหละคันละหาเอาเทๆกัน หาเฮาบ่ได้เลาะลงไปไตพุ่นนะ
มีข้องห้อยอยู่นะครับผม นี่ ครับ ถ้าถือข้องอยู่ป่ะครับ หรือว่าถือแต่กระตาบ่ แต่มันก็มีเศษผักหวานเหี่ยวอยู่นะครับข้างใน
อาจจะ พบสิ่งของบางอย่างครับหัวหน้า แม่นของ ผู้สูญหายจะบ่นี่
สวัสดีครับผมอันคนหลงป่านะครับผม วันนี้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมเรายังตามหานะครับผมหญิงสาวนะครับที่หายตัวไปนะครับกลางป่าอยู่นะครับผมตอนนี้นะผมอยู่ที่บ้านกกตูมนะครับผมวันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะครับผมพานหมีวันนี้หนีเมียมาได้นะครับ
สวัสดีครับผมพรานหมีหนีเข้าป่านะครับผม
คุณทำไมเหมือนจะไปขโมยอะไรสักอย่างนะครับ
ไม่ครับผมผมกลัวดำนะครับ
โอ้นะครับผมคือวันนี้นะครับมีการรวมตัวนะครับผมของพี่น้องประชาชนนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับผม เข้ามาร่วมมือกันนะวันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะผม ก็วันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ คนนะครับผมที่มาช่วยกันวันนี้นะจะมีมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมากนะครับแล้วก็รถยนต์รถกระบะที่ตามหลังมาอีก สองสาม คันนะผมเต็มรถเหมือนกันนะ น่าจะไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผมวันนี้เนาะนะครับ ก็คนเยอะก็ยิ่งหาง่ายนะผมวันนี้นะ ก็จุดเริ่มต้นของเรานะครับจะรวมตัวกันนะครับผมที่สวนยางแห่งหนึ่งนะครับผมใต้ทางขึ้นนะ นะครับก็เราต้องเดินนะครับขึ้นไปตรงทางนี้เส้นเดิมนะครับผม แต่ต้องมารอดูเจ้าหน้าที่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะค้นหา จุดเดิมหรือว่าจะขยายพื้นที่ไปจุดด้านข้างนะนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังรวมตัวกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับซื้อน้ำมานะครับ แจกนะชาวบ้านนะครับผมเจ้าหน้าที่นะครับผม
ได้ขึ้นแล้ว
หิวน้ำกินได้เลยไม่กินน้ำนะ การเดินทางครั้งนี้นะครับน้ำเลย น้ำไม่ได้เลย มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเงินเลยเงินเนี่ยหัวหน้า ซื้อหัวหน้ามันเงินเร็ว มาแจกมันได้เลยบ้านเขา
มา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  น้ำเลย
คนละมอง
คนละมอง
มีแต่ว่าเฮานี่เฮายึดเอาตัวได้กินนี่แหละ
ฮอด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 คนน่ะเห็นมือยังอยู่ยังอยู่น่ะ
เอาก็วามนี่แหละวามโอเค
มา
ต้องไปเอาเป้าหมายไม่ยังมีเห็นแต่ว่ามันก็ได้อย่างน้อยก็ได้บ่เสมานะ
ได้กิน
เออเขาว่าเขาได้กิน
มีว่านนี่ก็ชื่อนะมัน
ว่านนี่
ว่านนี่เขา
มันชื่อนะ
หาจักมันมาทั้งเลยไม่รู้
เขาก็ไม่ได้สังเกตแล้วเพราะว่า
เขาไปหาอยู่หากิน
ยังตายเนาะโอ้มันอยู่เนาะอยู่ เอาคนได้นี่ มาที่นั่นล่อแล้วลงไปแล้วขึ้นมา
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ กำลังนะครับเดินไปจุดที่ พบเสื้อผ้านะครับผม ถือว่าจุดที่พบกับจุดที่จอดรถนี่ไกลมากเลยนะครับ เดินมายังไม่ถึงเลยนะ ดูเหงื่อเต็มไปหมดเลยนะครับผม คือต้องคอยจิบน้ำตลอดนะครับผม ไม่ไหวนะ เดินผ่านเขามาได้สักพักนะครับผม น่าจะสองลูกนะ ก็นั่งพักก่อนครับวันนี้ร้อนมากเลยนะ
คนที่อยู่ จนมันไปป่าเก็บตรงเสื้อมาทัน
แต่ผมก็จุดนี้นั่งพักกันก่อนนะครับผมแดดร้อนมากเลยนะ ก็หลังจากที่พักเหนื่อยกันนะผม ตรงลานหินจุดนี้นะครับผมก็จะเริ่มเดินทางไปแล้วนะครับ
นี่พัดโพธิ ไปไป แล้วยางไปก้อนเขายังมีตังเลยด้าเดี๋ยวนี้เขายางไปก้อน
เราก็จะเริ่มหานะครับผมจุดเริ่มต้นก็จากจุดที่พบเสื้อผ้านะครับผม
ให้คอยยานได้
วันนี้คนเยอะมากนะครับ
เออคอยานนั่นน่ะ เออ
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะทำการนะครับผม เดินเป็นหน้ากระดานนะครับค้นหานะ เพราะจุดนี้เป็นจุดบริเวณใกล้เคียงกับที่พบเสื้อผ้านะครับผม วันนี้คนเยอะนะครับผม น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับผม ไปครับพานตาย
โอ้วันนี้
พานตายดีดเป็นดีดนะครับมาคนแรกเลยนะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพานตายน่าจะได้ ให้พันให้ให้อ่านคนหลงป่าเนาะ
แบกลงใช่ไหม
แบกลงครับวันนี้ซึ่งอากาศร้อนนะครับวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นเลยนะครับผมโอ้โห
<laughs> ใช่ครับ ใช่ ใช่ คนเยอะมากเลยนะครับด้านหลังก็เต็มเลยนะนะครับ ครับ
ว่าเราเรากระจายตีขึ้นไป ลงไปถึง ครับ เรียงกันขึ้นไปนะครับ
แบ่งกำลังเอาไปสองเป็นหน้ากระดานเลยครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับหน้ากระดานไประยะทางหนึ่งกิโล
ไอ้มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องตีรู้แล้ว
ครับ คือด้านล่างนะครับจะเป็นห้วยนะครับนะครับก็จะเดิน กระจายกำลังกันนะครับผม นะครับคือโซนฝั่งนู้นนะครับก็มีกลุ่มไปอีกกลุ่มนึงนะครับนะแบ่งเป็นหลายกลุ่มมากนะครับ ก็กระจายกำลังเป็นหน้ากระดานนะครับผม นะเพราะว่ามีชาวบ้านนะครับแจ้งมาว่าบริเวณนี้นะครับผม ได้มีกลิ่นนะครับผมนะกลิ่นเหม็นนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับจุดที่พบเสื้อผ้านะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างรกนะครับผม คือแถวนี้นะครับมันก็จะเป็นพื้นที่ที่รกนะครับผมแล้วก็ นะครับจุดนี้นะมันอยู่ใน ลำน้ำนะครับผมก็เลยรกนะครับผม ก็ใบไม้ครับ เราต้องค่อยๆหาไปนะครับผม วันนี้คนเยอะครับผมก็อุ่นใจได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยนะครับผม คือป่าแถวนี้นะครับผมจะสลับกันนะเห็นไหม มันจะเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็ป่าแล้วก็พื้นที่โล่งนะครับผม ก็โขดหินโขดเล็กโขดใหญ่ ไม่ค่อยมีนะครับผม ครับเสียงอยู่ด้านล่างนะครับเสียงคนหาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตีออกฝั่งนี้นะครับผม ผมเดินมาเจอข้องนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าข้องของใครนะครับ นะครับ น่าจะของชาวบ้านที่มาหาป่าหรือเปล่าเนาะ มีข้องห้อยอยู่นะครับผม นี่ ครับ
น่าถือของอยู่บ่
ถ้าถือข้องอยู่ป่ะครับ
จังแล้ว
หรือว่าถือแต่กระตาบ่ แต่มันก็มีเศษผักหวานเหี่ยวอยู่นะครับข้างใน
อาจจะ พบสิ่งของบางอย่างครับหัวหน้า แม่นของ ผู้สูญหายอยู่บ่นี่
มันมีเศษผักหวานอยู่นะครับ
มีของ เลือด เอาอึ้งเอา แต่ว่าเอาถึง พวก หา จักรจันทร์บ่
เฮ้ยมาแล้วนี่ทำไมคุณได้เต็มไม้เต็มมือครับเนี่ย โอ้โห
ก็ชีวิตครอบครัวผมก็ทุกข์ยากนะครับ
ข้าว นี่ข้าวเที่ยงใช่ไหมครับ
ไม่ครอบครัวผมยากจนผมก็ได้มาหาอยู่หากินแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของผม
โอ้โห
ต้องเอาไปฝากลูกฝากเมีย
นะ เมียสามลูกสี่นะครับ
เกินหัวน่ะเสริมไปอยู่เมืองลาวอีก
<laughs> ไม่นี่พูดถึงพานหมีนะครับไม่ใช่แบบนี้
ผมไม่มีเลยครับผม ฝากหาให้ด้วยนะครับ
โอ้ ตอนนี้ก็ อ่าน่าจะเป็นทางลงนะครับ ลงเขานะ ครับจะเฉียงลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือผมพยายามนะครับผม เดินมาหาในจุดที่รกๆนะครับผม นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่รกเหมือนกันนะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆเป็นลำห้วยนะครับผม แต่ไม่มีเสียงคนเลยครับแถวนี้น่าจะไม่ยังไม่มีใครมาหรือเปล่านะ เห็นไหมเนี่ยครับตรงนี้ค่อนข้างรกนะครับผม โอ้โหโขดหินเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนนี้นะ แต่ส่วนมากจะเป็นแค่โขดหินแบบก้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ครับ ผมจะพยายามไปในจุดที่ นะครับไม่มีคนป่าเนาะนะครับ เพื่อเอาเรดอสายตานะ เพื่อเจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ได้ยินเสียงด้านหลังนะครับเขาน่าจะร้อง ร้องเรียกอยู่นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็พยายามนะครับเดินลงเขานะครับผม นะ ตอนนี้เริ่มไม่มีใครแล้วครับผม ไม่รู้ไปไหนกันหมดแล้วนะ คือผมก็พยายามนะครับผม เดินไปฝั่งทิศตะวันออกนะครับผม โซนนี้นะ ตอนนี้นะครับก็เวลานะครับผม ห้าโมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ แต่เป็นน้ำคำนะครับผมเนาะ ค่อนข้างที่จะสกปรกครับผมแต่ถ้าเกิดแบบหิวจริงๆก็สามารถประทังชีวิตได้นะครับ ต้องค่อยๆมองตามซอกนะครับผม ก็คือทุกที่เป็นไปได้หมดนะผมว่านะครับผม คือนะครับ อ่าจุดที่เป็นลำห้วยลำธารเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับโซนนี้เนาะ โอ้ เดี๋ยวนะครับกระเป๋าหลุดโอ้ กระเป๋าขาดแล้วครับผม เดี๋ยวผมมัดแป๊บนึงนะครับ ต้องเลยมัดเอานะครับผมคือดูกระเป๋าผมเปียกหมดเลยนะครับผม วันนี้เหงื่อนะร้อนมากนะครับ ก็ไม่มีเสียงคนแล้วนะครับโซนนี้ แต่จุดหมายปลายทางของเราก็คือ ไปพบกันที่ด้านล่างนะครับผม โซนนี้นะครับเริ่มเป็นหินก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ คือเดินในหินมันลำบากนะครับผมลำบากกว่า เดินในพื้นที่ราบนะครับผมนะ แต่พอดีจุดนี้ไม่มีใครมาหานะผมผมเลยเนาะ ต้องมาลองมาเดินหาดูนะครับผม ก็ขอให้นะครับผมเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้พบให้เจอนะครับผมเพราะว่า หายมาแล้วสิบห้าวันแล้วนะ นะผมก็ญาติพี่น้องนะครับเป็นห่วงนะครับผม เนาะ ขอให้พบให้เจอนะครับผม ร้อนมากนะครับ ก็ เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับผมที่มาทุกวันเนาะ โอ้โห ร้อนจริงครับผม เป็นไงครับทางนู้นเป็นไง ทางนู้นเป็นไงครับเห็นไหม โอ้โหนะครับผมโซนนู้นเอาผักหวานแล้วนะ โซนนู้นกำลังเก็บผักหวานอยู่นะครับผม แต่ผมมาโซนนี้เนาะ อ่าโซน ลำน้ำนะครับผมก็เลย ไม่ได้เห็นผักหวานเลยนะครับ โอ้นะครับตรงนี้ก็ เหมือน จุดพักได้นะ โซนนี้นะครับผม ร่มรื่นนะครับผม ยังไม่เจอร่องรอยนะครับ ก็นะครับผมใครที่ หลงป่านะครับผมก็ พยายามนะครับผม เดินหา เดินลงไปที่ต่ำนะครับผมไม่ต้องเดินลงไปที่ไม่ต้องเดินเข้าไปที่สูงนะพยายามเดินลงไปที่ต่ำนะครับ ไปหาไหมครับลำธารแบบนี้มานะครับผม ก็ ในหินนะครับอาจจะมีน้ำแอ่งน้ำให้เราได้พอประทังชีวิตได้นะผม นะพอเห็นลำน้ำแล้วก็เดินลงตามลงไปด้านล่างเลยครับ นะ ต้องมีหมู่บ้านนะครับผม เนาะ ยังไงก็ต้องถ้าตามลำน้ำลงไปยังไงก็ต้องถึงแม่น้ำครับผมแล้วก็ตามแม่น้ำลงไปยังไงก็ต้องเจอบ้านคนนะครับผม นะผมก็เดินมาเจอนะครับอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม จุดนี้นะ ครับ แล้วก็จะมีกลุ่มด้านบนนะครับผม
แล้ว ทางเลิก มันดึงแหงตอนนี้ไป
คือบริเวณที่ผมเดินมานะผมจะ ครับจะเป็นหลุมนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับผม จุดนี้นะ แล้วก็นะครับผม โอ้โหนะ ตรงนี้ จะเป็นแอ่งน้ำใหญ่เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ เป็นแอ่งน้ำใหญ่เลยนะ โอ้โหนะครับผม ยังมีน้ำเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็นะ เป็นแอ่งเล็กๆครับผม แต่ก็เต็มเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าเราเดินมานะครับผมตรง เนาะ ลำธารเนาะเราก็จะเจอแหล่งน้ำนี้นะครับผม คือตรงนี้นะครับ เดินแทบไม่ได้นะ นะครับผม ผมต้อง อ่า นะครับ มันเป็นหนามแบบนี้นะครับผม นะครับต้องตัดหนามออกนะครับ ไม่งั้นไปไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้ โอ้โห ฝุ่นเยอะมากด้วยนะครับ แล้วก็นั่งพักก่อนนะครับ
เออ กินมา
ไม่ไหว
อย่ากินหลายเลยเฮ้ย
เพิ่มพลังก่อนใช่ไหม
มันเป็นข้าวโพดนะ กินหลายมันสิโพดนะ
อ๋อ
แต่ว่าอะไรเข้าที่สุด
อ๋อ
มี
ครีมเครื่องผมออกหมดแล้วครับ
มีขี้มาบ่อย
มันมี
บ่คิดว่าเหงื่อสิออกหลายขนาดนี้
โรเซ่โรเซ่ไก่ที่หอมแบบนี้
ร้อนผมตอนนี้ก็เวลา เที่ยงยี่สิบนะครับผม ก็กำลังจะ เดินไปรวมตัวนะครับผมที่จุดนัดหมายนะครับผม เขาว่ามันเป็นน้ำสร้างนะมีน้ำด้วยนะครับผม ก็ ยังไม่เจออะไรนะครับผม ยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลยนะ ผมก็เจอแค่ข้องอันเดียวนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าข้องนั้น อ่าใช่ของ คนหายหรือเปล่าหรือเป็นของชาวบ้านหรือเปล่านะครับ ร้อน เริ่มปวดหัวแล้วผม ต้องจิบน้ำบ่อยๆนะผมไม่งั้น heat stroke นี่เข้าแน่นอนนะครับ เดินมาเจอครับ จุด โอ้โห
เอามาคนเดียวบ่
เอาพานตายมาเร็วแท้
โอ้เดินจากด้านล่างขึ้นมาครับผม
โอ้
นี่ครับเรามาพ้อกันจะได้เนาะ
เดินเดิน เดินในแนวร่องน้ำ
วันนี้มาครบทีมนะครับ
พอเดี๋ยวคือเก้า
ประวัติศาสตร์เนาะ
ร้อนมาก
ดูครับหน้าแดงหมดนะครับ
นะครับ
พักชื่นก่อนครับผม
ผมตอนนี้ อ่าโอเคครับผม
อันนี้ยังโมแมนมองที่อันนั้นบ่ครับ ที่มองที่รวมตัวยังโมแมนบ่ครับ ต้องไปอีกบ่
ถึงหันแล้วถึงหันแต่ว่าลงมากินน้ำก่อน
อ๋อ
น้ำที่
อ๋อ
เออนะ
มาก็
ค่อยไปก็เห็นมองเริ่มตัวเขากำลังมีมาเยอะเตี้ย
เหลือประมาณ
อ๋อโอเคครับผม
เขากำลังใกล้จะมาแล้ว
ประมาณประมาณนี้กว่าๆครับตอนนี้
ที่เหลือบ่อน้ำนะ
นำทางลงไปให้
ฮะ
มานี่นี่
ด้านล่างนะครับ มีบ่อน้ำไว้นะ
มา
ฮะยัง
บ่อน้ำ
โอ้ย ลงไปเลยไป
ไปยางเลย
ยังอยู่บ่น้ำนะ
เดี๋ยวเราลงไปดูบ่อน้ำกลางป่านะครับผมโอ้
เฮ้ย
โหนะครับ
กลางป่ากลางดงบ่อนอื่นเลยบ่อนนี้มีน้ำ
เฮ้ย นี่ครับ
อัศจรรย์
เป็นน้ำออกบ่อนะครับ เดือนนี้เดือนเมษาหน้าร้อนนะครับผม
โอ้
ก็ยังมีน้ำอยู่นะ
อัศจรรย์จริงๆมีน้ำเสย
โอ้โหนะครับ นี่เห็นไหม สุดยอดนะครับผม ไปพาหมี
ข้าวสารนั่นข้าวสารย่านขี้เหยอะตกหรือว่าย่านนั่นหมามากินจ้ะวะ
เนาะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการขี้เหยอะตกซื้อในน้ำนี่นะ
นะครับ
เอ้ามีน้ำเนาะ
ใช่มีน้ำครับผม
โอ้โห
อยู่กลางป่ามีน้ำนี่
กินได้ป่ะเนี่ย
กินได้กินได้
เขาว่าเขากินนี่ครับ
มีเขียดด้วย
มีเขียดเสียงเขียดร้อง
ก็เอาไปเผื่อไว้นะครับ กันหิว
เออมีสไลด์ด้วยนะ
เนาะ
มีสไลด์ล้างจานด้วยนะชาวบ้านน่าจะเป็นจุดพักเนาะ
จุดพักชาวบ้าน
ตรงนี้ถือว่าเย็นเลยเนาะ
ปกปกตินะ
เออ
เย็นมาก
ไม่มีน้ำเลยแต่ว่าตรงนี้มีน้ำเสย
เออ แปลกมากนะครับ
เอาเขียดมาปิ้งอยู่นะแอบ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 อยู่นะ
ก็บอกว่าน้ำเย็นมากคุณไม่ลองหรอ
ใช่ น้ำเย็นมากเลยนะ
โอ้ไม่กินก็เย็นนะครับขนาดนั่งเฉยๆยังเย็นเลย
น้ำเย็นมากอะ
แต่ว่าหน้าคุณเยอะมากเลยนะ
สารกันมีเหือหมาลง
อ๋อมีเฮอหมาลงเนาะโอ้นี่ผักแมวด้วยนี่
อืม หมาลงไม่ได้
เขาเอิ้นว่าอย่างครับมีจุดนี้นะ
นะ
จุดนี้เขาเอิ้นว่าอย่างครับ
เอาน้ำบ่อป้ากระแสน
น้ำบ่อปากกระแสนะครับ
ครับ
นี่บัวปลากระเสือ
เอออันนี้แหละ
เออนี่แล้วนี่ไม้กระเสียนนี่ไม้กระเสียน
อ๋อ
อ่าอันชุ่มนั้นกะละฮู้จักได้น้ำบ่อนี่อันชุ่มมาฮีนี่
ชุ่มหายแล้วป่ะครับ
เขาเขาฮู้จักคือกันเพราะว่าเขาเขามา
เออสุกหายก็หูจักน้ำบ่อนี่นี่หูจักเบิดนะ
มาเอาน้ำอยู่นี่
มันเป็นร้อยพันเธอแล้วเขามาหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้เขาก็รู้จักหมด
อืมเขามาน้ำนี่ตลอดเขามาเหมือนลงมาน้ำ มากินน้ำมาเจ้าอยู่แถวนี้แล้วพวกเสียหายนั่นนะ
พื้นที่
แสดงว่าเพื่อนบริแบกน้ำขึ้นมาหลายปกตินะพี่จะต้องมาเอาน้ำอยู่นี่
แม่มันลายอยู่เก็บแต่ไก่เด้เก็บไก่มันเหมือน
แม่น เอาผีเฮาสิงอันแม่มันก็ว่าอยู่ห้องน้ำบ่อนะ
อยู่ห้องนี้ป่ะครับ
ห้องนี้แหละคำมันห้องน้ำบ่อมันก็ได้ท้องห้องเดียวเดี๋ยวห้องนี้
เออ
อ๋อเมื่อเขาสิงตะบ้าน
น้ำมีแห้งจะเกิดเด้
บ้านเขาพุ่นแล้ว
อันนี้มีเขาไปหาอย่างครับโซนนี้
เขาเลาะลงหาแล้วมาบอกพอช่วย
หืม
นะ
หืมหืมหืม
นี่จะเพื่อลงเลยแหละ
มีมีมีตูเลาะมาเปิ้นตัวนี้
บ่
มันหกเนาะ
ฟ้าห้องไปนี่นี่ตูก็ลง
มันหกตัว
มา
น้ำเป็นห้องอยู่
ห้ามหันไปหัน
เออป่าหกแหงโลกบ่ได้
ป่าหกแห้งลงเบิ้งดูพอช่วยลองเบิ้งดูป่าหก
ต้องได้แบบต้องต้องเสื้อนาๆนี่
แต่ห้องตัวนั้นนะตูเลาะลงไปไปพุ้นแล้วไปแล้ว
แห้ง
มันแยกขึ้นมาห้องนี้
ว่าเลาะหมดแล้วห้องคุณเนี่ยห้องคุณเลาะหมดแหละ
เออห้องไม่เข็นนะ
เออต้องห้องนี้
ห้องตัวแยกมาแล้วว่าเราขึ้นมาพี่แหละหามันไม่ได้แยกตูก็ลงไปพุ่นเจ๊กยังได้
มันคืนมาพี่
ห้าม มาเปิดภูมิแอร์ คือว่ามาโคภูมิแอร์ละ
ถูกไหมเอ
แปลว่าผู้ผู้ที่สูญหายก็คือรู้จัก บ่อน้ำบ่อนี้อยู่นะครับ
เออรู้จัก
เคยเคยมาตลอดนะครับ
เคยมาตลอดแถวนี้เนี่ยเขาเคยมา
อ๋อ
หากคือว่า
โอ้เคยคุบเขาอยู่ตรงเลย
สงสัยอยู่
ครับ
มันมันตายแล้วล่ะคำมันเอาไปชิงแม่มัน
อืมถ้าบ่ตายก็บ่ได้สิงแล้วเนาะ
แม่นเอาไปชิงว่าหนาว
ไปไปสิงแม่ไปว่าจังไรครับ
เออแม่มันว่าหนาวลูกมัน
อืม
อยู่น้ำบ่อเดี๋ยวว่าเราหิวข้าวหิวน้ำอยู่น้ำบ่อเราตายอยู่น้ำบ่อ
หนาว หิวข้าวหิว เอออยู่น้ำบ่อน้ำคำกันนี้ละ
น้ำบ่อนะ เออน้ำค่ำน้ำบ่อก็อยู่
อืม
มันก็บริเวณที่นุ่มนี่แหละคันละหาเอาเทๆกะ
นี่แหละเนาะ
หาเฮาบ่ได้เลาะลงไปไตพุ่นนะ
ครับ
ผมก็ย่างขึ้นเที่ยงจริง
หาหมูมาก่อนหนึ่งโลหาหาหมูมาก่อน
เหรอ
เอาผ่านตาย พลังชีวิตได้ครับ
น้ำเรา
ชิมดู
รสชาติเป็นยังไงครับผม
ชิมดูครับ
มันอันมองเฮาเลาะขึ้นมาอัน ห้วยตัวอันนี้นะมันเฮาก็เลาะขึ้นมาหน่อยนึงเนาะแล้วก็หัดตามมามันหก
เออมันทุก
แต่ทางใต้น่ะเป็น
เป็นตะยางเถอะได้ทางใต้นะ
อืม
ห้วยแบบ
มันมันลัดไปเชื่อห้วยตัวนั้นนะ
เออมันเป็นดินทรายแล้วคนมันสิย่างง่ายเป็นมันบ่ได้มีหินคือคือข้างเลย เออ
ว้ายเป็นแล้วห่วงห้วยเชื่อดินใจ
เออ ดินทรายย่างแบบ มันแปลกเลยมันบ่เห็นร่องรอยอย่างเลย
ก็บริเวณนี้นะผมจะเป็นบริเวณนะครับผม พักแรมนะครับผมของ ชาวบ้านนะครับที่มาหาของป่านะครับผมเขาก็จะมาก่อกองไฟนะครับผม
ว่าเอาดำซีมดีกว่าถ้าดำซีม
อ่านอนบริเวณนี้นะครับผมจะสังเกตได้นะจะเห็นแบบกองนะครับ ขี้เถ้าเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ใกล้ๆกันทางลงไปที่ผมพาไปเมื่อกี้นะผมจะมี น้ำนะครับผมตลอดทั้งปีนะเดือนนี้ก็เดือนเมษาเลยนะครับผมน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับผมก็จะใช้น้ำนี้ในการประทังชีวิตนะครับ นี่จุดนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงจุดรวมพลแล้วนะครับผม โห คุณไอแม็กมีเปรย์ด้วยเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหนะฮะเตรียมพร้อมมากนะครับผม ว่าอยู่ทำไมกระเป๋าหนักนะครับ สายเปย์นะครับนี่ <laughs> นะครับก็ทำการกินข้าวอยู่ที่จุดนี้ก่อนนะครับผม
เกี่ยวก็มี
ซื้อเนื้อมาพลังงานหลาย
เนื้อจังได
เนื้องัวไหมพลังงานอย่างไร
ไข่นี่ก็